เออ
เตะมาเลย
เออลุกเร็ว
ตัวหนามันมาแล้ว ตัวมันหามันมาแล้ว
เอาตังไล่เลยลูกลุยเลยลุยเลยเออ ตังวิ่งไล่เลย เร็ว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 ไล่เร็ว เออ ตังไล่อยู่เลย เฮ้ย ระวังตกระวังตกค่อยๆระวังระวังเอาตังไปขึ้นทางนี้ไปขึ้นทางนี้เอาตัง ไปขึ้นทางโน้นไปขึ้นทางนี้ไปขึ้นทางโน้นไปขึ้นทางโน้นดีๆ เอาตังไปนี่เลยลูก ลงไปเลยลงไปเลยเร็ว ระวังระวังตกระวังตกระวังตก เฮ้ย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  เอาระวังระวัง ไม่เอาดินขึ้นไปไม่เอาดินขึ้นไปลูกไม่เอาดินขึ้นไป ไม่เอาดินขึ้นไปข้างบน ระวังมอดนะระวังมอด โอ้ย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  เอาตังไปขึ้นดีๆเอาตังไปขึ้นดีๆเอาตังไปขึ้นดีๆเปื้อนหมดแล้วนะ เปื้อนหมดแล้วเปื้อนหมดแล้ว พระเจ้า ทำอะไร ไม่เล่นทรายลูกไม่เล่นทรายเอาทรายไว้วินเอาทรายเอาทรายไว้ไม่เล่นทรายลูก เอาทรายไว้เอาทรายไว้เออไม่เล่นทรายเออไปวิ่งไป
สลาแมนเดอร์ สลาแมนเดอร์
ระวังล้มระวังล้มระวังเจ็บระวังเจ็บ ขึ้นให้ถูกทางขึ้นให้ถูกทาง ขึ้นให้ถูกทางขึ้นให้ถูกทาง